เทคนิคในการที่เลือกตัดสินใจ จะซื้อประกันชีวิตนะครับคือจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าประกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างก่อนดีกว่า อ่าสิ่งแรกเนี่ยผมก็จะให้ยกตัวอย่างง่ายๆคือหนึ่งจะมีประกันชีวิตแบบธรรมดาเลยคือจ่ายไปเรื่อยๆนะครับอ่าตายแล้วได้ตังค์หรือเสียชีวิตแล้วได้ได้เงินก้อนออกมาก้อนหนึ่งแต่ว่าเงินก้อนนี้ไม่ได้ใช้นะส่งให้กับผู้รับผลประโยชน์หรือคนในครอบครัวอันนี้คือก้อนแรก แบบแรกแบบที่สองคือประกันสะสมทรัพย์นะครับเอ่อหรือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าประกันออมทรัพย์ที่ที่ทุกคนเรียกอันเงินก้อนนี้มันก็จะมีเงินคืนระหว่างปีทุกๆปีหรืออาจจะสามปีสี่ปีแล้วแต่แบบแล้วก็จะมีเงินนะก่อนครบสัญญาอีกก้อนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแบบที่สอง นะครับแบบที่สามเนี่ยก็จะเรียกว่าประกันบำนาญนะครับก็อันนี้ก็คือจ่ายไปเรื่อยๆทุกๆปีจนถึงตอนเกษียณอายุนะครับแล้วพอตอนเกษียณเนี่ยรับได้สองแบบคือรับเป็นเงินก้อนออกไปเลยหรือรับเงินตอนเกษียณเป็นรายงวดรายปีหรือจะรับเป็นรายเดือนแล้วแต่กรณีนะครับซึ่งก็จะอยู่ที่ว่าแบบเนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบ เจ็ดสิบปีแปดสิบปีหรือแปดสิบห้าปีที่เราจะได้รับเงินไปเรื่อยๆอันนี้คือแบบประกันบำนาญง่ายๆเหมือนเก็บไว้เพื่อการเกษียณ อ่าแล้วอันถัดมาก็จะเป็นแบบประกันควบการลงทุนก็คือเป็นแบบประกันที่มีสองส่วนแยกกันนะ ส่วนแรกก็คือคุ้มครองชีวิตนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุนในกองทุนรวมนะครับซึ่งแบบนี้ก็จะให้ความคุ้มครองที่สูงขึ้นมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนเข้ามาด้วย ผมก็เลยอยากจะให้ให้เห็นภาพอย่างนี้ก่อนว่า ประกันความแตกต่างเนี่ยของทั้ง สามสี่ อย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่ผมยังไม่พูดถึงเรื่องประกันสุขภาพนะอ่าให้สี่อย่างเนี่ยที่เป็นประกันหลักเนี่ยมีแบบนี้ ความคุ้มครองที่แตกต่างกันเนี่ยของประกันชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เท่านะครับอ่าจากสมมติจ่ายไปแสนหนึ่งความคุ้มครองก็ประมาณ ห้า ล้านถึง ห้าล้านห้านะครับโดยประมาณนะครับแต่ถ้าสมมติเป็นสะสมทรัพย์เนี่ยประมาณ สิบถึงสามสิบ เท่าจ่ายไปแสนหนึ่งก็อาจจะคุ้มครองสัก หนึ่ง ล้านหรือ สาม ล้านนะครับแล้วถ้าสมมติเป็นสะสมทรัพย์เนี่ยเอ้ยเป็นประกันบำนาญเนี่ยก็อาจจะมีความคุ้มครองอยู่ที่ หกสิบ เท่าในแบบบางแบบหรือหนึ่งบวกห้าเปอร์เซ็นต์ ในบางแบบแล้วแต่กรณีนะครับก็คือสมมติจ่ายไปแสนหนึ่งก็อาจจะคุ้มครอง หกสิบ เท่าก็คือหกล้านหรือบางแบบก็แสนหนึ่งก็คุ้มครองแค่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทอย่างเงี้ยก็อาจจะน้อยนิดนึงนะครับแต่ให้ผลตอบแทนในการลงทุนเพื่อเกษียณเนี่ยค่อนข้างเยอะ อีกแบบหนึ่งเป็นประกันควบการลงทุนนะครับก็ ก็จะมีในส่วนของความคุ้มครองที่ค่อนข้างสูงอาจจะเป็นหลักร้อยเท่านะครับหรือหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ เท่าแล้วแต่แบบแล้วแต่บริษัทนะครับซึ่งตรงนี้ก็สมมติจ่ายไปแสนหนึ่งอาจจะคุ้มครองสิบล้านยี่สิบล้านยี่สิบห้าล้านเป็นไปได้นะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบประกันที่มีอยู่ในตลาด ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ เขาเอามาลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ อ่านี่จุดนี้ที่น่าสนใจเพราะคนส่วนใหญ่ซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีไม่ได้บริหารความเสี่ยงแต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าประกันชีวิต ธรรมดาแล้วก็ประกันสะสมทรัพย์ ประกันบำนาญเนี่ยลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนจ่ายไปแสนหนึ่งก็เอามาลดหย่อนภาษีได้ได้แสนหนึ่ง นะครับแต่ว่าในส่วนของ Unit Link หรือประกันควบการลงทุนเนี่ยอาจจะลดหย่อนได้แค่ประมาณสัก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ แล้วแต่กรณีแล้วแต่ปีด้วยนะครับทำให้ลดหย่อนภาษีได้ไม่เต็มจำนวนมันก็เลยจะมีปัญหาตรงที่ว่าเอ้ยซื้อไปตั้งมากมายแล้วลดหย่อนภาษีได้ไม่เต็มเนี่ยอ่าลูกค้าก็จะมีการโวยวายหรืออะไรก็ตามนะครับอันนี้ก็เลยต้องต้องต้องเล่าให้ฟังว่าลดหย่อนได้ไม่เต็มแต่ benefit ในการคุ้มครองชีวิตเนี่ยมันสูง คราวนี้คือพอเราพูดอย่างเงี้ย อ้าวแล้วคำถามคือเราจะเลือกซื้ออะไรดีล่ะในประกันประกันชีวิตเนี่ยเอาเลือกดีๆสักตัวหนึ่งเราต้องทำยังไงผมก็เลยมองว่าอย่างนี้ <coughs> ให้ถามตัวเองก่อนว่าโจทย์เราคืออะไรโจทย์เราคือต้องการความคุ้มครองสูงไหม มีความเสี่ยงในชีวิตเยอะไหมมีภาระหนี้สินเยอะขึ้นไหมหรือมีความต้องการใช้เงินในอีกสามปีห้าปีเจ็ดปีหรือเก้าปีหรือสิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้ายี่สิบห้าปีข้างหน้าแล้วแต่กรณีนะครับซึ่งคำถามพวกนี้เป็นคำถามที่ถ้ามีคำถามและมีคำตอบในใจเนี่ย จะสามารถเลือกแบบประกันได้เช่นถ้าสมมติคุณมีภาระหนี้สินที่สูงต้องการความคุ้มครองชีวิตที่ค่อนข้างสูงเป็นคนหารายได้ได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเงินเก็บไม่ได้เยอะหรือเงินลงทุนไม่ได้เยอะต้องการประกันรายได้ให้กับครอบครัว ให้กับชีวิตของคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะหรือผู้ผู้รับผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะเนี่ย เราก็จะแนะนำทำอะไร อาจจะใช้ประกัน ควบประกันชีวิตควบการลงทุนนะครับหรือ Unit Link หรือใช้ประกันชีวิตธรรมดานะครับซึ่งแล้วแต่ว่ายอมรับความผันผวนได้ไหมแต่ว่าถ้าสมมติคุณบอกว่าเอ้ยชีวิตฉันไม่ต้องการความเสี่ยงฮะชีวิตอยากต้องการความแน่นอนในชีวิตอ่าจ่ายไปปุ๊บรู้สึกรู้เลยว่าปลายทางได้เงินเท่าไหร่หรือคุ้มครองเท่าไหร่เนี่ยอ่าห้าสิบห้าเท่าก็ยังดีไม่เป็นไรอ่าก็ซื้อประกันชีวิตธรรมดา นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการทุนสูงแต่เราไปเลือกสะสมทรัพย์เนี่ยมันเริ่มจะไม่แมทกันแล้วนะมันเริ่มจะมันเริ่มจะผิดคำตอบแล้วนะถ้าเราตั้งคำถามที่ถูกต้องเราก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องแต่ถ้าเราเราบอกว่า ซื้อเพื่อเสื้อซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยเราซื้อแบบไหนก็ได้นะครับแล้วอันถัดมาถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องการเก็บเงินอีกสิบปีข้างหน้าอีกสิบห้าปีข้างหน้ายี่สิบปีหรือยี่สิบห้าปีเนี่ยเราอาจจะเลือกประกันแบบสะสมทรัพย์ก็ได้นะอ่าเป็นระยะสั้นระยะกลางแล้วแต่แบบนะครับเพื่อที่จะให้มีเงินไปเก็บออมเก็บลงทุนได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ผลตอบแทนมันก็ไม่ได้เยอะเนาะประมาณ ไอ อาร์ อาร์ หรือผลตอบแทนภายในอยู่ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อปีนะครับแต่ได้ความคุ้มครองในระยะเวลานิดหนึ่งแล้วอันถัดมาเนี่ยถ้าสมมติเราต้องการเก็บเงินเพื่อเกษียณอายุนะการที่จะเลือกใช้บำนาญประกันบำนาญเนี่ยก็จะเป็นอีกช้อยหนึ่งที่จะให้ความคุ้มครองด้วยแล้วมีเงินเก็บเพื่อการเกษียณด้วยและมีเงินจ่ายคืนตอนที่เราเกษียณหลังจากหกสิบไปได้อันนี้ก็จะเป็นช้อยที่เราจะเลือกได้ แต่ในมุมมองผมส่วนใหญ่ผมจะจะเลือกแบบผสมกันอาจจะมีหลายๆเล่มรวมๆกันเช่นใช้ประกันชีวิตควบการลงทุนส่วนหนึ่งสมมติแบ่งออกเป็นสาม part ประกันชีวิตควบการลงทุนเล่มหนึ่งเพื่อให้ชีวิตมีทุนประกันคุ้มครองที่สูงก้อนหนึ่งแล้วไม่อยากต้องการให้มันมีความผันผวนมากก็ซื้อประกันชีวิตอีกก้อนหนึ่งแปะไว้ให้คุ้มครองชีวิตส่วนหนึ่งเพราะว่าเรารู้แน่ว่าปลายทางมีเงินเท่าไหร่ นะครับสองก้อนนี้เพียงพอแล้วแล้วพอปุ๊บเราค่อยมาเลือกประกันบำนาญอีกก้อนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นกองหลังอะไว้แบบ safe safe ปลอดภัยแล้วตอนปลายทางก่อนเกษียณมีเงินแน่ อ่าถ้าสมมติเรามีเงินเหลืออีกเราค่อยไปเลือกสะสมทรัพย์อีกทีก็ได้ครับ ครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าซื้อประกันเพื่อการบริหารความเสี่ยงแล้วก็เพื่อในการเลือกเนี่ยเราต้องถามคำถามตัวเองให้ชัดและตอบให้ถูกต้องถ้าเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วเราจะเลือกประกันที่ถูกต้องให้เป้าหมายการเงินเป็นหลัก แบบประกันเป็นรองแล้วคุณจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับผม